สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ร้านชลิตาการค้า วันนี้พามาดูแหเอ็นเกลียวสีเทาดำ สี่เซนเอ็นเบอร์สามสิบ ผืนนี้จะยาวเก้าศอก แหเก้าศอกสี่เมตรห้าสิบขึ้นเพลาแล้วเหลือแปดศอกสี่เมตรรวมเพลา สี่เซนเอ็นเบอร์สามสิบ นี่ค่ะ เอ็นเบอร์สามสิบจะเริ่มผลิตที่ตาสามเซนครึ่ง สี่เซนและห้าเซน สี่เซนขนาดตาแหก็จะประมาณนี้นะคะ มีความลึกตั้งแต่แปดศอก เก้าศอก สิบศอก สิบเอ็ดศอก และสิบสองศอก มีสีเขียวและสีเทา ตัวนี้ก็จะเป็นรอยผนึก แหผ้าสี่เสา เย็บผนึกข้างสี่ข้าง เนื้อนุ่มน่าใช้ค่ะ เป็นตัวขายดีเลยนะ ลูกค้านิยมใช้กัน ขายดีทั้งสีเขียวสีเทาเลย สี่เซนก็จะได้ปลาตัวคัดๆเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบตัวไหน ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาได้เลย ตัวนี้นี่ อันนี้สีเขียวก็จะเป็นสีเขียวมรกตเลย สี่เซนสีเขียวตัวนี้สิบศอก ให้ดูเนื้อ ให้ดูสีทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันแค่สี เพราะฉะนั้นลูกค้าชอบใจไซส์ไหนขนาดไหน อยากได้ขนาดตาเท่าไร ความยาวเท่าไร ทักหรือโทรเข้ามาคุยได้เลย เรามีตั้งแต่เซนครึ่งถึงสิบสองเซน ติดลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่ว เพลาสวยเพลาลึก หรือบางท่านที่ทักเข้ามาอยากได้เป็นลูกตะกั่วแท้ ทางร้านไม่มีนะคะ มีแต่ลูกเหล็กชุบตะกั่ว แต่ถ้าเกิดอยากได้ลูกแท้จริงๆ เรามีเนื้อแหเอ็นเกลียวจำหน่าย เป็นเนื้อที่ยังไม่ได้ติดลูก อันนี้ลูกค้าสามารถซื้อไปติดลูกเองได้ ใครที่อยากได้เป็นลูกตะกั่วแท้ เนี่ยค่ะ อันนี้ทางภาคกลางก็จะมีแต่ลูกเหล็กชุบตะกั่ว จะมีสีเขียวสีเทาให้เลือกสวยทั้งสองสี ทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันแค่สีนะคะ ฝากไว้ด้วย ร้านชลิตาการค้า ส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง แถมฟรีสายด้ายแหและถุงใส่ปลา ให้ไปในกล่องทุกกล่องเลย จ่ายเงินกับพนักงานหน้าบ้านแล้วรับสินค้าได้เลย เรามีบริการเก็บปลายทางให้ทุกผืนเลยค่ะ หรือใครสนใจจะมาเลือกที่ร้านก็มาได้เลยตามพิกัดชื่อร้านเลย ขายแหร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ